จะสามารถทำให้เขากลับมารักเราได้ไหมคะนะครับเขาบอกว่าเราเรียกร้องมากเกินไปกลับมาได้ครับ เป็นข้อผิดพลาดเลยนะที่หลายคนเนี่ยโคตรพลาดเรื่องนี้เวลาที่คนคนหนึ่งคบกับคุณมาเป็นสักระยะหนึ่งแล้วเขาบอกเนี่ยเออคุยกับคุณแล้วไม่คลิกคุยกับคุณแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่คุยกับคุณแล้วรู้สึกว่าเออมันไปต่อกันไม่ได้ เพราะคุณไม่เข้าใจว่าความรักมันมีสาม stage ที่มันเป็นสิ่งสำคัญ stage ที่หนึ่งครับคือยังไม่อินครับ stage ที่สองครับคือกำลังอินครับและ stage ที่สามครับ คือการเริ่มไม่อินครับ มันจะเป็นสาม stage ครับ stage แรกยังไม่อินกันเลยครับเพิ่งคุยกันเพิ่งแชทกันนะครับถามไถ่กันนะครับในระยะเวลาเออนะครับมาสักระยะหนึ่งแล้วก็เริ่มที่จะมีความสัมพันธ์กันนะครับโทรกันบ่อยขึ้นนะครับวิดีโอคอลกันบ่อยขึ้นคาสายกันมากขึ้นเพราะคุณกำลังเข้าสู่ของความสัมพันธ์ที่ กำลังอินครับ แต่อยู่มาวันหนึ่งครับคนคนหนึ่งบอกว่าคุณเรียกร้องมากเกินไปนะครับบอกว่าคุยแล้วไม่คลิกบอกว่าเออคุยแล้วเนี่ยคุณอะไม่ใช่ก็เลยพยายาม ตัดความสัมพันธ์ครับเพราะความสัมพันธ์ของคุณเข้าสู่ stage ของความไม่อินครับจริงๆความสัมพันธ์เนี่ยคุณจะต้องดึงระดับให้อยู่ในระดับเนี้ยคือระดับของการกำลังอินครับการจะดึงให้คนคนหนึ่งเนี่ยต้องคลั่งไคล้คุณอยู่ตลอดเวลาเสพติดคุณอยู่ตลอดเวลาอยากมีคุณไปตลอดทั้งชีวิตมันต้องทำอะไรบ้างหนึ่งครับ ความคาดเดาไม่ได้ครับหนึ่งคือต้องคาดเดาไม่ได้บางวันตอบ บางวันก็ไม่ตอบ บางวันก็อ่านเร็ว บางวันก็ดองไว้บ้าง บางวันก็ยอมให้เขามาหาบางวันก็ไม่ยอมให้มาหาบางครั้งก็ไปเที่ยวกับเขาบ้างแต่บางครั้งก็ปฏิเสธบ้าง คือเขาไม่สามารถคาดเดาได้ครับว่าเอ๊ะในลำดับต่อไปวันนี้คุณจะทำอะไรพรุ่งนี้คุณจะทำอะไรวิธีการคิดแนวคิดของคุณเป็นยังไงมันต้องทำให้คนมันจับทางไม่ถูกครับพอคนมันจับทางคุณไม่ถูกเนี่ยมันจะเริ่มสนใจคุณมากขึ้นมันอยากเรียนรู้ชีวิตของคุณมากขึ้นมันอยากที่จะรู้ครับว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันมีมุมไหนบ้างที่มันน่าค้นหาเขาต้องคาดเดาไม่ได้ครับแต่อันเนี้ยมันเกิดจากการที่คนมันคาดเดาได้เขาคาดเดาได้ว่าคุณจะพูดอะไรคาดเดาได้ว่าคุณจะคิดยังไงคาดเดาได้ว่าคุณเนี่ยต้องการอะไรพอคนมันคาดเดาได้ความน่าค้นหาของคุณมันเลยหายไปครับ สองครับ คุณต้องเป็นคนไม่ง่าย สำหรับเขาครับ คือคนบางคนเนี่ยมันมาบอกคุณว่าไม่คลิกแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีกิจกรรมบนเตียงกับคุณเนี่ยจนอีกฝ่ายมันเอือมระอาแล้วแล้วก็ตอนหลังมาบอกว่าไม่คลิกเพราะอะไรครับบางทีคุณกลัวว่าเขาจะไม่รักจนทำตัวง่ายจนเกินไปมันก็ได้ผลแค่ช่วงแรกแต่มันมีปัญหาในความสัมพันธ์ระยะยาวเพราะอะไรครับคนเขาตีตราหรือตราหน้าคุณว่าคุณเป็นคนง่ายอะสมองอีกฝ่ายจะคิดว่าเขายังสามารถหาคนที่ดีกว่านี้หรือหาคนที่ดีกว่าคุณได้อีกคราวนี้มันจะเข้าสู่สภาวะของอะไรครับอีกฝ่ายก็จะหาเอ่อเป็นโมเดลของการล่าแต้มอีกนะครับคือไปหาคนอื่นเรื่อยๆไปเพราะอะไรครับเพราะเขารู้สึกครับว่าคุณเป็นคนง่ายเกินไป สามครับคุณห้ามกลัวครับว่าเขาจะไม่รัก เพราะอะไร คนที่กลัวว่าเขาจะไม่รักคุณเลยเรียกร้องตลอดนะครับเหมือนที่เขาบอกเนี่ยนะเพราะเราเรียกร้องมากจนเกินไปคนที่เราไปเรียกร้องเขามากจนเกินไปใช่ไหมเมื่อไหร่จะพาไปเปิดตัวเมื่อไหร่จะพาไปเจอเพื่อนเมื่อไหร่จะพาไปเจอพ่อแม่เมื่อไหร่จะขึ้นสถานะกันเมื่อไหร่คุณจะชัดเจนนะครับเมื่อไหร่คุณจะบอกกับทุกคนว่าเราคบกัน เมื่อไหร่จะพาไปเที่ยวคือคุณพยายามเรียกร้องทุกอย่างถามว่าทำไมเราถึงเรียกร้องครับเพราะมันมีแนวคิดมาจากในในจิตใต้สำนึกของเราว่าเรากลัวเขาจะไม่เลือกกลัวว่าเขาจะไม่เอา คุณเลยมีพฤติกรรมของการเริ่มที่จะบังคับเริ่มที่จะงอน เริ่มที่จะเงียบใส่ครับเริ่มที่จะเรียกร้องความสนใจครับ มันเลยทำให้อีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกอึดอัดเวลาคบหากับคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณต้องพลิกตำแหน่งหรือพลิก position ของตัวเองให้กลับมาเป็นคนที่เป็นเบอร์หนึ่งในใจของเขาให้ได้อย่าให้เขาคาดเดาได้ครับและไม่ง่ายสำหรับเขาและ mindset ของคุณนะคุณห้ามกลัวว่าคนจะไม่รักคุณคนที่กลัวว่าคนอื่นจะไม่รักมันเกิดจากการที่เราไม่รักตัวเองครับกลัวว่าคนอื่นจะไม่รักเพราะเราไม่เคารพศักดิ์ศรีของตัวเองกลัวว่าคนอื่นจะไม่รักเพราะสุดท้ายแล้วคุณเป็นคนดูถูกตัวเองสุดท้ายเนี่ยคนอื่นมันเซนได้ว่าคุณไม่รักตัวเองเขาก็เลยไม่อยากได้คุณไว้ในชีวิตครับนะครับเรื่องนี้ไปทบทวนในสั่งรักกับเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับ